แบบต้นแคนะครับ ต้นแค หน่วยใหญ่ กินได้เลยนะครับ กินครับ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกแคครับ งามๆ ครับพี่น้อง ต้นน้อยๆ นะครับ แต่ว่าลูกดกอีหลีนะครับนี่ โอ้ ปาติโท มีทั้งดอก มีทั้งหน่วยครับพี่น้อง หน่วยแบบนี้เขาจะเอาไปตำส้มตำกินก็ได้นะครับ ผมเคยกินอยู่ครับ อู้ย นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับ ต้นน้อยๆ นะครับ แต่ว่าดอก แต่ว่าหยังนี่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ให้มันเก็บไปต้มกินเนาะ พุ้น ทางพุ้นก็มีครับ หลายครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ เก็บผักมาฝากกัน พี่ฝากน้องครับ พุ้นแล้ว เต็มต้นพุ้นแล้วครับ จวดๆ